ผมพยายามจะเข้าใจอย่างที่หลวงตาพูดว่าผมเนี่ยเป็นคนน่ารัก ผมก็มองว่าผมเป็นคนน่ารักนะ แต่ว่าทำไมสังคมทำไม คนตื่นธรรมกระแสคนตื่นกระโถน ถึงรังเกียจผม
เขาไม่ได้รังเกียจนะ
ด่าผมว่าผมไล่
ไม่
ลงโทษผมอะ
ผมไอ้เบียร์ไม่ได้รังเกียจท่านนะ
ครับ
ผมดูแล้วมันไม่ได้รังเกียจใครเลยนะไอ้เบียร์
พยายามเข้าใจครับ ครับ แต่เขาด่าผมนะหลวงตา
ไม่ด่าหรอกท่านไปว่าเขาด่าเอง
เนี่ยเขาว่าผมแรงมากเลย
ไม่
คือเวลา เราคุยกันออกรายการทีวีนะ
ผมไม่ได้เข้าข้างไอ้เบียร์นะ
ครับเขาจะมีความนอบน้อมเอาหนังสือมาถวายผมเอาปัจจัยมาถวายผมนะดูความนอบน้อมแต่พอเขาออกจากรายการมานั่งอยู่ที่สวนธรรมของเขาแล้วเนี่ย อุ้ยปากเขาเป็นตะไคเลยไล่
อ๋อ
ขิบผมงับผมเลย
อ๋อ ก็ท่านก็งับเขาอยู่ไม่ใช่เหรือมันก็คู่ซ้อมกันมันที่จริงเนี่ยเข้าใจไหมท่านต้องเข้าใจว่าไอ้เบียร์ไม่ได้